หันมาอย่างนี้เลยนะแต่เราพูดเราเฮ้ยรอแล้วรอ เป็นคำถามเป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะ หนักเหมือนกันนะครับ แต่เอาจริงๆอ่ะเราอะไร นะว่า อยากมีความเป็น ใดๆในตอนนั้น ไป สำหรับผมค่อนข้างที่จะ มันเป็นความที่เรา เรา เราเรื่อง เอง ทำอะไร เราพยายามที่จะ
ถ้าถามว่า
วิ่งเลย
เมื่อกี้ทอมมี่บอกว่าทอมมี่จะบอกว่าเขาแต่งคนเก่ง อารมณ์ มากทอมมี่อ่ะ
W sumie tak. W sumie tak. Jakby to była jednak część mojego życia, nie? Przez co, dwa lata?
เขาก็
Ja myślałam, że oni są
เออจริงครับตอนนี้ของผมเอง
Wszyscy martwi.
คือมันจะมีเป็นชิ้นชิ้นที่ใส่กับรองเท้าเอาไว้
No.
ผมก็เลือกมาเป็นเป็นรูป เท้า แล้วตอนนี้ผม ทำไม่ออก ผมก็เลยพูดเป็นรูปตีน ตีนและเอาตีนมักแล้วกันคำสุภาพไปเลยเอออะไรเงี้ยแล้วก็
ช่วยขาย
แต่ว่าเนี่ยเป็นฝั่งที่แบบไม่ค่อยได้เลยอ่ะ ฝั่งที่
ซีรีส์ผู้ชายป่ะ
พลอยเริ่มรู้ว่า เรา ทุกวันนี้เขาจะมีแบบว่า เขาจะไปขุดรูปเก่าๆของเขาอะ จากที่ตอนที่เรา เขาก็จะขุดรูปเก่ามา ทุกวัน เขาก็จะ เขาจะแบบพักผ่อน
Będę mieć taki czysty strzał na nich, to będę strzelała.
那你要坐那个火车？火车的那个是去大连，
No.
那那也是很就是铁路，估计跟每个人互相看一下。
ให้เป็นให้เป็นแฟนให้เป็นแฟน
No. No. Jest takie surrealistyczne.
火车的话，我只在那个苏州那里逛。
Chyba nie to jest to, że jakby spędziliśmy dwa, trzy lata dobre na
等一下，我这个我结束之后，我还有个在。
ไป
你不要等我去去去，然后我们再一起去。
Czekaj, tak Nie.
嗯，好吧。
ว่าว่า